อ่า ในที่สุดเออเกมสนุกดีในที่สุดในเกมในเอออะไรอ่ะ มันมันมีจอ error อ่ะตัวข้างบน ว้า เออ อย่าบอกนะว่าผมติดเข้าไปในเกมอ่ะ ฮะเอาง่ายคือในเกมผมใช้ไอ้ โอ้ ไม้ มันดีเนี่ย โอ้ มีแอปเปิลมาทั้งชีวิตแซลมอน ที่ขุด ไม้ กับขวาน เอาจริงก็เอาไอ้ที่เอาจริงก็เอาทั้งหมดไปด้วยเลย ผมไม่อยากเหลือของ โอเค นี่มัน C O H M Y T C พอดีผมได้แรงบันใจแรงบันดาลใจจากยูทูบเบอร์บุ๊กเอาสามดี ซึ่งเขาใช้ C O Y T C มันก็เลยลองผมก็เลยลองใช้ว่าใส่ไป โอเคเออทำไมเป็นควันอ่ะ ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับไก่ ไก่มันจะฆ่าแก เฮ้ยอันนี้ โอเค โอเคน่าจะพอแล้วล่ะ เราไปก็ตามหาหมู่บ้านเพราะว่าเพราะว่าเอาจริงถ้าใครเคยดู Minecraft มาหลายครั้งอ่ะ ผมมักจะ ผมมักจะเนี้ย อ่ะ โอเค ไหนไปดูสิโอ้ โอ้บอกผมบอกแล้วไงว่าผมไม่โกหก ถ้าใครไม่เชื่อก็ ผมไม่แคร์แล้ว เพราะผมทำแบบวิจิตร อาจจะดูว่าแบบเหมือนผมแบบเหมือนใช้คำเอาจริงไม่ใช่นะ ผมปิดการโกงเอาจริงผมไม่ได้โกหกใครไม่เชื่อก็ผมไม่แคร์ มันเรื่องที่คุณแล้วหรือไม่ก็คุณไปลองเอง เอาจริงเสื้อผมก็จะเปียกเลยเนี่ย บ๊ายบายครับ มันจะไม่เปียกหรอก โอเคเออ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรครับ โอ้มี blacksmith ผมกะว่าจะสร้างบ้านที่ blacksmith เพราะว่า blacksmith มันดี blacksmith มีแต่ loot แล้วผมเจอ loot แล้ว อ่ะ นี่ดอกไม้อะไร ฮะ What the hell ผมไม่รู้ว่าจะไปที่เออ ฮะ หา หา หาเกิดอะไรขึ้นกับแก เกิดอะไรขึ้นกับเขาอ่ะ เขาเป็นบ้าเหรอ จมูกเขาโอ้ my god แจ๋ว ได้เพชรแล้ว โอ้ obsidian ห้าอันขนมปังสองอัน โอเคคงพอใช้ได้ แต่ตัดนี้ทิ้งไปสิ ผมต้องการ ต่อไปก็ขุดพื้น เพชรทำไมเพชรใช้เพชรเป็นแนวนอนอ่ะอย่างเงี้ย อ๋อรู้แล้วทำไมเขาจะทำให้ไม่ให้คนสับสน ทำไปสองอย่างนี้ อืมเข้าใจแล้ว อาจจะเป็นเนื้อวัวอย่างนั้นเนาะ มันก็จะหลบ ที่ขุด ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ผมก็เลย โอ้ ได้แล้วต่อไปต่อไปก็ ทั่ว ขอโทษ ขอโทษครับ เออ เป็นชั้นน็อกแบ็ก โอเค เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปพังบ้านข้างหลังก่อน มันก็ไม่มีใครมาเห็นนะ เอาจริงทุกคนฉันเห็นหมดอ่ะ ใครไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว จริงแต่เขาไม่แคร์หรอก เขาไม่สนใจอะไรอ่ะเอาจริงครับเขาไม่สนใจอะไร เขาไม่ทำอะไรอ่ะ โอ้ไม้อันนั้นมาไม้กับพีซ เอาง่ายคือเกมมันแบบมันโคตรตลกเลยอ่ะ โอ้ออกไป ออกไป โอเค แล้วที่มันทำอะไรแถวนั้น มันอยู่ในภายใต้การดูแล มันอยู่ภายใต้การซ่อมแซม แล้วคุณก็มานี้เหรอ โอเคแล้วอย่าดึงดินเหมือนโอริโอ ไม่ใช่แล้ว เออประตู นั่นคือเพจเจ้าแพ็กทั้งหมดมันทำมาจาก เอ็ม เอส Paint สรุปแล้วแต่ผมไม่ได้โกหกโอ้ power zone เออทำนี้ก่อน แล้วก็ เออนี่ แค่ประตูสามอันน่าจะพอ นี่ก็ทำหนึ่งอัน แม่ก็อยู่หน้าบ้าน โอเค เออ แล้วเราไปซ่อมต่อ เอาดินก็ขโมยจากไอ้พวกนี้เนี่ยอะไร หาทาราคอตต้า โอ้มีบ้านหายากไปอย่างนี้เลย โอ้สวย เอาจริงเอาบ้านสำหรับสัตว์นั่นแหละ ผมไม่ค่อยแคร์หรอก เมื่อกี้ผมเห็นหาหมาเป็นอย่างนี้เหรอ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เอาจริง texture pack นี้ผมลองใช้แล้ว โคตรตลกเลย แต่แรกผมไปนอนก่อน เออ อ่าผมไม่มีเตียง ผมก็ใช้แต่แบบนี้ ขอหินด้วย ฮะ นี่ นี่ โอเคไปนอนกับ เตียง อ่าโอ้โหไอชิเมนต์ โคตรเยอะสวีทต่อไปก็สวีททีม ผมไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหน โอเค บ้านก็ทำได้ดีแล้วนะ อืมแล้ว ก็ไปถึงบ้านคนอื่นดีกว่า เรื่องบ้านอะไรเออโฟโตกราฟเฟอร์ ขโมยทิ้งขโมยนี้ด้วย ผมแต่ผมมันก็ตลกดี ขนมปัง เข็มทิศ โอ้ไม่ใช่ เอาเข็มทิศไว้ตรงนี้ โอเค เออ สำหรับ อี พี หนึ่งที่ผมไปติดผมอยู่ดีๆมาติดตรงนี้ ก็จะมันแค่นี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย